แม่เฮ็ดเอียยังกันอยู่พ่อลูกเสียงดังฮอดในครัวผู้นบักเสียงโทษทีแม่พอดีข่อยกำลังอธิบายกล้องตัวใหม่ให้พ่อฟังมันซะให้หมู่บ้านเฮาปลอดภัยขึ้นตัวข่อยอยากให้พ่อกับแม่อยู่สบายใจกล้องเงือประมวลผล พบข้อผิดพลาด ระบบคำนวณอายุคุณแม่ไม่ได้เพราะความสวยบังตา แม่ก็หัวเราะเออบาบาอุ้ยปากหวานคือลูกชายข่อยแท้เฮ็ดดีแล้วลูกหล่ะถ้ามันดีคือเจ้าว่าแม่ก็สบายใจผู้ใหญ่บ้านมีอย่างกันคือมวนแท้ โอ้โห กล้องแท้ติเนี่ย มันสิซ้อยอย่างหมู่บ้านเฮาได้ กล้องดิดท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ทรงเกียรติมาตรวจงานครับผม วิเคราะห์แล้วพบว่าวันนี้ท่านดูดีมีสง่าราศีเป็นพิเศษ ผู้ใหญ่บ้านนี่หัวเราะชอบใจห้าต่อ เออ เข้าท่า ลองเอาไปติดหน้าหมู่บ้านให้ข่อยเบิ่งดูบักลา ฉากเปลี่ยนไปที่ทางเข้าหมู่บ้านกล้องตรวจพบแก๊งฟันน้ำนมกำลังมุ่งหน้ามาด้วยความเร็วสูง ระวัง เตรียมรับพลังความสดใส ป้าสมศรีเดินผ่านมาแม่นอย่างหน้าบักเสียงคือมีเสียงออกมาจากเสาแท้กล้องมา สวัสดีครับ คุณป้าสมศรีวันนี้ใส่ผ้าสิ้นลายไหมสวยงามอีหลีครับ ป้าสมศรีอายม้วนโอ้ยอย่างกันนี่ผู้จักซื่อข่อยได้จังไดวิ่งหน้าตื่นผู้ใหญ่บ้านสร้อยข่อยแน่ บักทองคำไก่ชนคู่ใจข่อยหายไปสายบ่ฮูบักเสียง บักอาย ย้อนเบิ่งภาพสิบนาทีที่แล้วบริเวณเล้าไก่ป้าสมศรีหน่อยกล้องกำลังประมวลผล ติดพบผู้ต้องสงสัย บักทองคำไม่ได้ถูกลักพาตัว แต่กำลังปฏิบัติภารกิจลันบาท เดินตามแม่ไก่ลายสีขาวไปทางคุ้มไม้หลังวัดครับ ทุกคนหัวเราะผู้ใหญ่บ้านสุดยอดอีหลี ของดีแบบนี้ต้องมีไว้ติดหมู่บ้านเฮาแล้ว แม่ลูกวัวบักเสียงลูกข่อยเก่งที่สุดเลยเฮ็ด ประโยชน์ให้บ้านเฮากล้อง ภารกิจสำเร็จ หมู่บ้านหนองฮีมีความสุขและความปลอดภัยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์.